โอเคครับ ระหว่างทางเราก็พบเจอ เอฟ ซี มากมายครับทุกคน ให้ทุกคนได้ออกคลิปกับเราเลย นี่ไหนๆก็ได้มาพูดคุยทักทายกันนะฮะ ทุกคนอ้า เฮ้ยอย่าตาย
เนกิคิเลน
สวัสดีครับทุกคนผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม ROBLOX Demon Slayer RPG 2 ครับผมวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเก็บเลเวลกันต่อครับกับเลเวล เจ็ดสิบ จนถึง แปดสิบ เลยทุกคนอ่ะคราวนี้เราก็แบบ สิบ เวลไปเลยนะว่าตอนนี้ quest ไหนที่สามารถทำแล้วว่ามันเร็วนะครับในการอัพเลเวลจาก เจ็ดสิบ เป็น แปดสิบ นะครับตอนนี้พี่เนกิ เจ็ดสิบสาม นะครับก็ quest ตอนนั้นที่เราเคยมาคุยแล้วนะครับเลเวล หกสิบห้า เนี่ยกับกิงโกะนะฮะมันให้มาคุยตอนคืนเท่านั้นเรามันเป็น quest แดงด้วยอาจจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองไล่ quest นะครับในช่วงระหว่างเลเวล เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กันครับว่าจะเก็บเลเวลไหนแล้วก็ quest ไหนเนี่ยทำง่ายทำยากไงนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน subscribe ไปด้วยกันครับผมและผมขอสัญญาว่าจะพาทุกคนไปถึง หนึ่งล้าน subscribe แล้วก็ต้องขอบคุณนี่เลยนะครับสมาชิกในระดับหน่วยพิฆาตอสูรนะครับผมอ่ะก็ต้องบอกทุกคนนะฮะในทุกคลิปเลยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการแจกของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื่องในโอกาสสมาชิกกลุ่มเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับครบ หนึ่งหมื่น คนนะครับแล้วก็เราจะแจกของรางวัลสำหรับสมาชิกรายเดือนด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวดาบพิฆาตอสูรที่เป็นดาบไม้ด้วยนะครับแล้วก็จะแจกทั้งหมดเลยนะครับรีวิวเสร็จแจกครบทุกดาบเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกิจกรรมกันให้ดีนะครับผมอ่ะนะฮะมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยครับกับ quest ของกิงโกะครับเลเวลหกสิบห้านะฮะให้ค่าซูซามารุครับ mini boss ครับทุกคน นะฮะ quest แดง ปะโถทุกคน เราดู map ไม่ละเอียดเองครับซูซามารุบอสมันอยู่แถวแถวซามูไร โอ้โห นะฮะก็เอาเป็นว่านะครับเราก็มาดูที่ที่เป็นซูซามารุแบบธรรมดาแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซูซามารุบอสกัน ผมมาเกิดที่นี่อีกแล้ว อ้าว เรากด reset ปุ๊บเรามาเกิดที่ซูซามารุบอสเลยวะทุกคน ก็มาดิครับซูซามารุบอส การสู้คล้ายๆกันเลยครับซูซามารุกับซูซามารุบอส เหมือนกันเลยแต่แค่มันอยู่คนละที่แล้วมันจะไปไว้คนละที่ทำไมวะ เนี่ยมันชอบวิ่งหนีนะครับเราจะใช้ลองใช้ปานตามดูนี่ ถึงไหม ไม่ถึงเอ้ยถึงว่ะทุกคน มาดิปราณอัสนีเราไกลอยู่แล้วครับทุกคน แป๊บเดียวครับทุกคน วาร์ปถึงตัวเลยครับ นี่ครับพอใช้ skill สามเสร็จปุ๊บมันใช้ skill สองต่อเนื่องได้เลยครับมันไม่ stun นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยปราณอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งครับ skill หนึ่งครับทุกคน เนี่ยทุกคนใช้ skill สามเสร็จปุ๊บ พุ่งมาถึงตัวเสร็จปุ๊บใช้ skill สองต่อครับ ถ้ามันหนีก็ ใช้กระบวนท่าที่หนึ่งต่อเลยครับทุกคน แป๊บเดียวแตกครับทุกคนเรามาดูเลเวลกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ถึงไหมมันเดินออกไปในระยะครับโอ้ไม่ถึงครับทุกคน ในระหว่างที่เรากดใช้ skill เราก็กดเดินได้ด้วยนะครับทุกคน นี่ แตกแล้วครับ อือหือก็ขึ้นมาแบบเกือบเต็มคือตอนแรกอ่ะมันประมาณนี้นะทุกคนใช่ไหม อี เอ็กซ์ พี เราประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมาหนึ่งหลอดแล้วก็อีกนิดนึงนะ ถือว่าได้เยอะมากนะทุกคนสำหรับ quest นี้ไปเดี๋ยวเราจะไป กลับไปรับ quest กันต่อครับเออผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าวิธีการแบบวางมา quest ก็คือกด reset ตัวละครแม่งแบบไปให้ถึงที่เลยอ่ะ อ่าต่อไปครับจะเป็น quest ของมากิครับ quest ประจำเลเวลหกสิบนะครับให้ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดร้อยโห เยอะมากนะ เกือบเท่ากับซูซามารุเมื่อกี้เลยซูซามารุได้แปดร้อยนะครับอันนี้ค่าห้าตัว Abnormal Mutant นะฮะทุกคน นี้มีจุด quest ชี้บอกเลย ก็ง่ายหน่อยนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงแล้วฮะ ตรงนี้ ชักดาบรอเลยครับ โอ้ skill แรกพลาดไปครับเราโดนโจมตีก่อน ตีกระแทก เฮ้ยแม่ง <laughs> แม่งกระเด็นหายขึ้นไปเลยครับทุกคน เสร็จครับ คนมันอัพมาอีกหนึ่งหลอดกว่าเลยนะ เยอะมากเยอะมาก ต่อไปนะครับเป็น quest ของโทมิโอนะครับ อ่า โอ้โห อันนี้ก็โคตรไกลนะครับ เรา reset เลยแล้วกัน มันชอบไปเกิดที่นู่นนะครับ reset ตัวละครแล้วมันชอบไปเกิดที่แบบ ปราสาท ไม่รู้ว่าคราวนี้ เดี๋ยวตัดภาพมาแม่งไปเกิดที่อื่นนะ กูจะฟาดให้ สิบสามตัวทุกคน นี่ไง ทุกคนดูดิ แม่งไปตีนู่น พอที่อย่างเงี้ยแม่งมาเกิดแบบ นี่ครับทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงที่ปานแมลงปราสาทผีเสื้อนั่นแหละนะครับ อ้าว อยู่ดีก็ล้มอะไรวะ ตัดหน้าเข้าไปดีครับ อันนี้ก็เป็น quest ที่เราเหมือนเลิกเคยมาทำแล้วเปล่าวะ <laughs> ดูดิทุกคนมันล้มอ่ะ เรียบร้อยครับ quest สำเร็จเรียบร้อย ขึ้นมาอีกเวลครับทุกคน เจ็ดเจ็ดนะ ต่อไปจะเป็น quest ของ โอเย โอเย เฮ้ยข้าวโอเยกาตาน่าอยู่ที่ไหนวะ เราไปเก็บ เดี๋ยวเราจะลอง ลองตายดูนะครับ ว่ามันจะไปโผล่หรือเปล่า แบบ ซาซามารุนะฮะ เนี่ยทุกคนดูดิ ไอ้เหี้ยพอดีอย่างเงี้ยมาเกิดนี่ทุกคน นี่ครับ แล้วก็เก็บดาบ จากเลเวลเจ็ดเจ็ด โอเคครับ ระหว่างทางเราก็ พบเจอ เอฟ ซี มากมายครับทุกคน นะฮะ ก็นี่แหละครับ ถ่ายรูปกัน นะตอนนี้ทุกคนก็มาถ่ายรูปกับเรานะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะครับ ก็ทักทายพูดคุยกันได้ครับ พี่เนกิไม่กัดนะฮะ ก็เรามาเล่นเกมเพื่อความสนุก เพราะฉะนั้นเราก็ พบเจอทักทายกันสนุกไปด้วยกันครับทุกคน เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนว่า ตอนนี้ พี่ก็อัดอยู่นะ ให้ทุกคนได้ออกคลิปกับเราเลย นี่ไหนๆก็ได้มาพูดคุยทักทายกันนะฮะ เราไม่รู้ว่าเราวิ่งออกมาแล้วทุกคนจะวิ่งตามเรามาไหม เพียบครับ <laughs> ก็คือเราแค่ไปกดที่อันนั้นเราก็ต้องเอากลับมาคืนครับทุกคน อี เอ็กซ์ พี มึงน้อยมาก แต่ว่านะครับ quest มันก็ง่ายๆนะฮะเรามา quest ต่อไปครับนัมบะครับ Abnormal ห้าตัวครับ โอ้โห ได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยมาก เวลหกสี่นะเนี่ย เรา cancel เลยครับ เราดูที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆดีกว่าครับ นี่ครับ มิซึโนโตะครับ อ่า Demon Crop โอเคครับ ถึงแล้วครับเราลองใช้ดูนะฮะว่ากี่ combo ถึงจะจบ โอ้โห เหมือนตัวข้างบนเลยครับ เหมือนผู้ใช้ปราณแมลงเลยนะทุกคน เนี่ยก็ประมาณ skill สักสามทีหนึ่ง skill สองทีหนึ่งตายเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับ เวลเจ็ดแปดเลยครับทุกคน ต่อมาครับเราก็จะมาลองรับ quest ตัวอื่นดูบ้างครับเลเวลหกสิบตัวนี้คามิอีครับโอ้ค่า Mutant Demon ครับ แต่ว่าให้ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดร้อยเลยครับทุกคนเรียบร้อยครับ เจ็ดเก้าแล้วครับทุกคน อ่ะ ต่อไปครับ quest สุดท้ายเราว่า quest นี้ก็น่าจะทำได้เลเวลแปดสิบทีเดียวเลยนะครับ กันดา นะครับ โอ้ quest นี้ใกล้ๆครับ Female Infect Human นะครับ ใกล้ๆเลย มาครับ ถึงแล้วครับสองชุดครับทุกคน โดยประมาณ combo skill สองชุดนะฮะ ไม่ถึง อ้า พุ่งก็ไปโดนต่อย มาเลยครับ ผู้อย่าง <laughs> ชอบเวลามันกระเด็นแบบนี้ทุกคน โคตรเท่อะเฮียวิกหลุด อุ้ยเราโดนว่ะอุ้ย อ้าวอยู่บนหัวงี้ก็สบายครับยืนฟันง่ายเลยครับทุกคน เอาไม่โดน นี่ไงกูจะแตกไง โอ้ยทุกคนจะมาแหลกตอนนี้ไม่ได้ทุกคน เราต้อง save ไปก่อนนะครับทุกคน คนตอนนี้แหลกอ่ะ เนี่ยทุกคนดูดิ เอ้ยแหลกกูจะตาย กูจะตาย ทุกคนอย่าพึ่ง ต้องใช้ท่าไม่ตายแล้ว เพลงดาบกังหันหมุน โอเคครับโอ้แปดสิบแล้วครับ quest ยังไม่เสร็จเลยทุกคน โอ้โหทุกคนเราโดน combo อีกแล้ว ทุกคนอ้า เฮ้ยอย่าตาย
どんな言葉でも表せない。
มันแหลกอ่ะ แล้วมาเกิดไกลด้วย <laughs> ก็เป็นว่านะครับเราก็เดินทางกันมาถึงเลเวลแปดสิบแล้วนะครับทุกคนทุกคนก็คงเห็นตัวละครแต่ละตัวแล้วแหละว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่กันบ้างนะครับแล้วก็ความง่ายความยากเนี่ยมันขนาดไหนนะครับก็ที่ใกล้สุดก็คือ quest นี้นี่แหละที่ผมไปสู้มาแหลกๆนะครับก็อยู่ใกล้สุดเลยได้ อี เอ็กซ์ พี ดีด้วยนะครับเจ็ดร้อยสามสิบห้าสามารถทำซ้ำได้ทุกวันก็ทำวนๆอยู่เงี้ยครับมันจะถึงเลเวลแปดสิบเองนะครับผมอ่ะก็เป็นว่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน Subscribe ไปด้วยกันครับผมผมขอสัญญาว่าจะพาทุกคนไปถึงหนึ่งล้าน Subscribe นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับสามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนั่นเองครับวิธีการสมัครก็ง่ายมากนะครับกดปุ่มสมัครใต้คลิปนี้ข้างปุ่ม Subscribe เลยนะครับจะมีแพ็กเกจขึ้นมาให้เลือกก็เลือกแพ็กเกจที่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าอยากมีชื่อหน้าคลิปนะครับแบบตอนต้นคลิปนะครับก็สามารถสมัครได้ในระดับหน่วยพิฆาตอสูรสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับเก็บเงินวันละสิบบาทก็ได้แล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ถ้าใครอยาก donate นะครับก็สามารถ donate ได้ที่เลขบัญชีนี้เลยนะครับ TrueWallet ก็สามารถ donate ได้เช่นกันครับผมเดี๋ยวรอกิจกรรมนะครับสำหรับการแจกดาบได้เลยนะครับแล้วก็แจกของอื่นๆอีกเพียบเดี๋ยวจะถ่ายลงชุมชนไว้ให้นะครับว่ามีของอะไรที่แจกบ้างรอติดตามชมกันได้เลยกดกระดิ่งรอไว้เลยครับผมสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ